อย่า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 หมู่บ้านวิลเลเจอร์หมู่บ้านวิลเลเจอร์เอาเพชรมาให้ฉันเอาเพชรมาให้ฉันอย่าอย่า
เอ้าคอสตูมแมนมาทำอะไรในเกม Minecraft เนี่ย
อ้าวพี่เดอะบอยก็ผมได้เกม Minecraft ลิขสิทธิ์แท้มาฟรีผมก็ต้องเล่นดิฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้าคอสตูมแมนเราไปได้เกม Minecraft ลิขสิทธิ์แท้มาฟรีได้ยังไงเนี่ย
อ๋อก็ได้มาจากแอป iClean ไงวะโธ่
แล้วถ้าอยากได้บ้างต้องทำยังไงอะคอสตูมแมน
อ๋ออยากได้อย่างนั้นเหรอถ้าอยากได้งั้นพี่เดอะบอยช่วยบอกคุณสมบัติของแอป iClean มาให้ฟังหน่อยแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่าได้มาได้ไง
ได้เลยคอสตูมแมนสำหรับคุณสมบัติของแอป iClean ก็มีตามนี้ฟังก์ชันที่หนึ่งเร่งความเร็วเกม ฟังก์ชันนี้จะช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลังช่วยให้มือถือของเราทำงานเล่นเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไหลลื่นขึ้นไม่ค้างไม่กระตุกแน่นอน
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วไงต่อ
ฟังก์ชันที่สองล้างไฟล์ขยะ ฟังก์ชันนี้ช่วยลบขยะออกจากมือถือแก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอทำให้โทรศัพท์ของเราไม่ทำงานหนักจนเกินไป
อ่าเกือบครบแล้วเกือบครบแล้วยังเหลืออะไรอีก
ที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันสแกนไวรัสฟังก์ชันลดความร้อน ซี พี ยู แล้วก็ฟังก์ชันประหยัดแบตโทรศัพท์ด้วย
เออเออทุบให้หมดทุบให้หมดเอ้ยมีอะไรมาเอามาให้หมดเอามาปล้นให้หมดเอ้
ไหนแล้วคอสตูมแมนเมื่อไหร่จะบอกวิธีการได้เกม Minecraft แท้จากแอป iClean น่ะ
ย อ่ะพี่เดอะบอยถ้าอยากรู้เอานี่ไปอ่านเลย
อ๋อนี่เหรอวิธีการได้รับเกม Minecraft แท้วันนี้ทาง iClean มีกิจกรรมแจกรางวัลเพียงคุณดาวน์โหลดแอป iClean กดเข้าร่วมกิจกรรม Free Fire Minecraft เก็บบัตรให้ครบทั้งหกใบแล้วรวมบัตรคุณก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลแล้วครับมีรางวัลมากมายได้แก่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชรของเกม Free Fire เกม Minecraft ลิขสิทธิ์แท้ทั้งเวอร์ชัน พี ซี และ Android นอกจากนั้นยังมีคูปอง iClean Pro และ iClean Basic ด้วยเพียงแค่ทำตามกติกานี้ก็มีโอกาสได้ลุ้นรับรางวัลแล้วโหลดง่ายๆที่ Google Play Store หรือจะโหลดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับและที่สำคัญโหลดแล้วอย่าลืมรีวิว ห้า ดาวด้วยล่ะ
อ้าวน้องๆอย่าลืมไปโหลดกันนะครับจะได้มาเล่น Minecraft กับพี่คอสตูมแมนด้วยกันนะครับ
iClean แจกหนักแจกฟรีแจกทุกวันกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนใครอยากได้เพชรฟรีๆหรือเกม Minecraft แท้รออะไรล่ะดาวน์โหลดแอป iClean กันเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะเป็นไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับผมเอาครับและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหอะไรครับนี่นะฮะเดินอยู่ด้านหลังโยเยะเป็นเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะดูเหมือนว่าวันนี้จะมีงานปาร์ตี้นะครับของเราฮักกี้วักกี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับคืออะไรนะฮะอ่ะนี่นะฮะโอ้โหฮักกี้วักกี้นะครับรอบนี้มากันหลากหลายสีเลยนะครับหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยพี่สบอยทำแข่งกีฬาสีกันไปแค่แบบสี่สีนะฮะนี่ รอบนี้นะครับมีคนทำ mod ออกมาใหม่นะครับโอ้โหนะเรียกได้ว่าเป็นอ่าฮักกี้วักกี้นะครับ v ทู นะฮะนี่ฮะหน้าตาจะดูแบบนะเอาเรื่องเลยนะฮะสำหรับหน้าตาในรอบนี้นะครับโอ้โหแล้วดูน้ำลายยืดด้วยนะครับอ้าวนี่ครับเขากำลังคุยอะไรกันครับสองคนนี้ครับคุยบอกว่านะฮะอ่าฮักกี้สีฟ้าบอกเฮ้ยไอ้สีขาวนายช่วยหลบทางให้ฉันหน่อยได้ไหมนะฮะโอ้สีขาวนี่ถึงก็ต้องเดินจ่อยไปนะฮะเพราะว่าสีฟ้านี่มันเป็นตัวแบบนะเป็นตัวหัวหน้าหรือเปล่านะฮะเอาแล้วเดินมาคุยกับสีส้มต่อนะครับคุยอะไรกันนะฮะสีฟ้าบอกว่าเฮ้ยไอ้สีส้มนายยืนบอกอะไรของนายอยู่ได้แต่เสียเวลาจริงเลยปัดโทนะฮะอ่ะสีส้มก็นะยืนชมวิวอยู่นะฮะด้านนู้นมีวิวอะไรให้ดูนะฮะอ่ะนะครับวันนี้ยังไงดีครับกิจกรรมปาร์ตี้ของเราฮักกี้วักกี้มาอะไรกันเยอะแยะนะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวพี่สมบอยขอเปรียบเทียบหน่อยนะครับกับฮักกี้วักกี้ตัวเดิมก่อนหน้านี้ที่พี่สมบอยได้เคยรีวิวไปอ่ะนี่นะฮะอ้าวโหนี่ฮะเวอร์ชันเก่านี่ดูน่ารักหน่อยนะครับนี่ฮะดูมีความน่ากอดเหมือนเป็นของเล่นนะฮะแต่เวอร์ชั่นที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยนะฮะเอ่อดูท่าทางไม่ค่อยน่ายุ่งด้วยเท่าไหร่ นะครับนอกจากน้ำลายจะยืดแล้วนะครับฟันก็จะดูแหลมคมแล้วก็เยอะกว่าเวอร์ชันนี้ซะด้วยนะครับอ่ะนะครับแล้วเวอร์ชันนี้นะฮะเวอร์ชันที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะฮะก็มีเลือดถึง สี่หมื่น เอช พี กันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเยอะกว่าเวอร์ชั่นเก่านะฮะเวอร์ชันเก่าที่มีแค่ หนึ่งหมื่น เอช พี เท่านั้นเองนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับพี่สมบอยจะปล่อยให้ฮักกี้วักกี้เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยนะครับเจอกับเวอร์ชั่น v ทู เหล่านี้นะฮะหลากหลายสีนะครับจะรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันไปเอาแล้วเอ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโยกเยกกันมาเป็นลิงอีเลือกอีลังตังคิงคองนะฮะแล้วงับทีเดียวฮักกี้วักกี้เวอร์ชั่นแรกนะครับถึงกับกับเกม Poppy Playtime ไปเลยนะครับเอาแล้วครับดูท่าทางจะไม่ธรรมดาด้วยนะในเรื่องของ damage นะฮะอ่ะนะครับรอบที่แล้วมีคนไปโชว์เก๋าใส่กลุ่มเอ่อฮักกี้วักกี้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะคือพี่คอสซูแมนของเรานะครับเดี๋ยวรอบนี้ลองปล่อยมาดูซิว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับมาเลยเอานะฮะวิ่งเข้าใส่เขาอีกต่างหากนะครับเอาแล้วครับพี่คอสซูแมนเราจะไปทางไหนเจอกับคิสซี่บิสซี่เข้าไปก่อนงับทีเดียวหายครับแบบนี้โอ้โห เอาแล้วครับ ความสามารถในการงับทีเดียวหายนี่ดูท่าทางจะไม่ธรรมดากันเลยนะครับเนี่ย นะฮะ ถ้าเกิดว่างับทีเดียวหายแบบนี้ นะลองเจอกับตำนานคนที่งับทีเดียวหายที่แท้จริงนะอย่าง scp หกแปดสอง นะครับเมื่อวานก็ไม่ได้ออกช่องด้วยนะฮะอ่ะต้องขออภัยด้วยเอา มาเลยครับ ใครจะมางับสู้กับพี่แกครับงับหายไปหนึ่งศพครับ เอาครับโดนงับเหมือนกันครับหกแปดสองยังไงเอาเอา กระเด็น โอ้โห นี่ฮะ โอ้ยแล้วตกนู่นเลยนะครับ ติดแมปไปแล้วนะครับ เหล่าบรรดาฮักกี้วักกี้อุลังอุตังทั้งหลายแหล่นะครับก็วิ่งกันไปแบบนี้ครับ โยกเยกเข้าไปนะน้ำลายยืดกันเลยทีเดียว <laughs> แล้วต้องต่อคิวกันด้วยนะฮะ โอ้แกมากันแบบมีระเบียบ <laughs> อ้าวแล้วตัวนั้นทำอะไรอยู่ครับ ตัวนั้นค้างนะฮะแบบว่าเห็นเพื่อนมากันเยอะแล้วนะครับเลยไม่มาด้วยนะฮะอ่ะไปครับ เหล่าแก๊งผีกองกอยของเรานะนำโดยสีฟ้านะฮะหัวหน้าทีม นะจะวิ่งไปต่อคิวให้พี่หกแปดสองเรางับกันเรียงตัวนะครับเอาแล้วฮะ ต้องดูกันว่าพี่หกแปดสองเราจะเอาอยู่หรือเปล่าเอาเข้ามาเหรอนี่ครับเข้ามาใช่ไหมเฮ้ย โอ้ อูพี่เคเราโดน ฝูงอุลังอุตังหลากสีนี่งับเข้าไป เอาแล้วครับเมื่อกี้ยังเห็นงับได้อยู่เลยนะ เห็นงับได้อยู่บางสีนะฮะพี่เคเรานะครับ เอาปล่อยอีกทีนะครับหกแปดสองมาเลยครับเอา เอาไงครับหาจังหวะลงนะฮะหาจังหวะลงได้ลงมาแล้วครับ งับไปหนึ่งแล้วครับ เอาครับหกแปดสองจะมาช่วยเคลียร์แมปได้หรือเปล่า จระเข้น้อยสุดยอดชาละวันของเรา นะฮะเจอกับฝูงอูลังอูตังหลากสีนะฮะมาแล้วนะเดินโยกซ้ายโยกขวากันมาเป็นบอยแบนด์เกาหลี และยังไงครับ เอ้ยเอ้ยโดนงับ ยังไม่ตายครับหกแปดสองยังรอดอยู่ เอาครับสองลุมหนึ่งครับเจองับเจอตบกันไปกระเด็นครับ มาเจอจับขึ้นมากินแบบนี้ครับหกแปดสองไม่รอดครับ เอาแล้วครับ อูลังอูตังฝูงนี้ไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะ และเดินกันเป็นทหารเลยนะครับแหมเดินกันแบบมีระเบียบนะแถวตอนเรียงหนึ่งอ้าวสีม่วงมีการ <laughs> แม่พอบอกเป็นระเบียบนี่สีม่วงต้องโยกออกมานะทำให้พี่สมบอยต้องพากผิด เอาละฮะ หกแปดสองไม่ไหว นะรอบนี้เอาใครดี มาเลยฮะตำนานบุรุษชายขี้อายของเรา ไปแล้วครับโอ้โหวิ่งเร็วเหมือนกัน นะอุลังอุตังจะเจอไหม และยังไงครับโดนลุมถึงอยู่ครับศูนย์เก้าหกยังไหวอยู่ดาวิ่งเข้ามาใส่ต่อ เอาครับ โอ้ฮักกี้วักกี้มันมีท่าจับกอดนะฮะ จับกอดขึ้นมาแล้วก็เวียงออก และโดนฝูงอุลังอุตังจัดการไปได้อย่างเรียบร้อยครับ เราจะส่งอุลังอุตังที่แท้จริงมาสู้ดูบ้างนะครับเผื่อจะสู้ได้ นะฮะและอุลังอุตังที่แท้จริงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเขาอยู่ในกลุ่มของ Slendy Tubby นั่นเอง นะฮะนั่นคือ มาแล้ว เอาแล้วครับ ตัวใหญ่นักเหรอนะฮะทำสีเลียนแบบฉันเหรอ มาแล้วครับอุลังอุตังเอาตูดไถพื้นมานะ ทุบหายไปสองครับ นี่ครับ ยังไงครับจะมาซ่ากับอุลังอุตังที่แท้จริงอย่างทิงกี้แทงนะฮะ นี่นะฮะ เอาครับทุบหายไปให้หมดเลยครับ โอ้โหนี่ครับเราดูท่าเดินเขาครับ แม่แล้วเดินแอนอกด้วยนะ เดินแอนอกเป็นวัยรุ่น นี่ฮะอะไรอ่ะ โอ้โหนะกลางซะเหลือเกินนะครับสำหรับทิงกี้แทงเรา เอาละฮะ ทิงกี้แทงเนี่ยอาจจะเป็นงานที่ยากเกินไปนะครับสำหรับบรรดาอุลังอุตังหลากสีแก๊งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องส่งตัวที่ขนาดมันเล็กลงมาหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นสายพันธุ์ลิงเหมือนกันนะนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นะพี่คองของเรานั่นเอง นะมาเลย มาแล้วนะครับนี่ฮะประกาศมาทำลาย วัฒนธรรมของอุลังอุตังของพี่คองเรา นะฮะ อ้าวครับจัดการคิสซี่พิซซี่ไปหนึ่งแล้วกระทืบด้วยท่าอะไรครับนี่ นะฮะ เอาตูดดำๆนะครับทับเราทิ้งฮักกี้วักกี้นะครับ ตายหมดเลยนะครับ นี่ฮะตูดดำๆของ <laughs> พี่ของเรานะครับ แม่นะฮะ เอาละฮะ แก๊งฮักกี้วักกี้หน้าตาเกรียนๆแบบนี้นะครับลองเจอกับเกรียนที่แท้จริงหน่อยนะอย่างแก๊งของโทรเรตนะฮะโทรเรต มีน้องๆบอกว่ามีโทรเรตตัวหนึ่งนะครับเก่งมากๆนะครับชื่อว่า The Ruler นะครับ เอ่อพี่สบอยหาไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนนะ The Ruler นะ เอาละฮะในเมื่อหา The Ruler ไม่เจอนะครับลองส่งมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเอ่อเอาเป็น The เอ็กซ์ ไอ อาร์ Creature แล้วกันนะหน้าตาดูน่ากลัวดีนะครับมาเลยว้าว The เอ็กซ์ ไอ อาร์ Creature นะครับเอาแล้วครับแล้วสีเขียวลงมาใส่ก่อนเลยครับโอ้โหบอกหมั่นไส้หน้าตัวนี้นะครับมาแล้วครับจะเข้ามาจัดการ The เอ็กซ์ ไอ อาร์ โดนลำแสงเลเซอร์ฉีดใส่ตา แต่ The เอ็กซ์ ไอ อาร์ ที่พกเลือดมาถึง หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ พยายามฉีดใส่ เราอุลังอุตังหลากสีเหล่านี้นะครับ อุลังอุตังบางส่วนนะครับยังคงลงมาไม่ได้นะครับจากการห้ามของ หัวหน้าเผ่านะฮะ สีฟ้าเรานะฮะ เอาละครับแต่ส่วนตรงนี้จัดการไปหนึ่งสีแล้วนะครับ โดนดวงตาเลเซอร์นะครับ โอ้โหนะฮะอ้าวขอเพิ่มกำลังอีกหนึ่งคนครับอย่าง The New Planet นะฮะ ว้าว ดวงอาทิตย์นะฮะ นี่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์จากเรื่องเทเลทับบี้นะครับ แต่นี่คือ The, The New Planet นะฮะ มันทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย เอ้าสุดท้ายครับ คิสซี่มิสซี่ลงมาแล้วนะครับแต่ว่าฮักกี้วักกี้ไม่ยอมลงนะฮะ เกิดอะไรครับ ทำไมผู้นำเราทำตัวแบบนี้ครับ หัวหน้าเผ่าเรานะฮะ โอ้โหนี่ฮะ ส่งลูกน้องไปตายหมดนะฮะตัวเองรอดอยู่คนเดียว นะฮะเป็นผู้นำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแบบนี้นะครับ เอาละครับดูดูแล้วนะครับเหล่าฮักกี้วักกี้หลากสีแบบนี้นะครับก็จะเก่งกับตัวละครแค่บางตัวเท่านั้นนะครับนะฮะแต่ว่าเจอพวกตัวละครตัวใหญ่ๆนะตัวยักษ์ๆเนี่ยนะฮะไม่สามารถจัดการได้นะครับแต่ว่าถ้าเขารวมพลังกันเนี่ยนะฮะเขาสามารถจัดการ scp หกแปดสอง ได้นะฮะแม่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับเรียกได้ว่าสีเยอะแบบนี้นะฮะดูแล้วน่าเอาไปแข่งกีฬาสีซะเหลือเกินนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราย้ายไปที่แผนที่แข่งรถกันก่อนดีกว่านะครับ เอาละฮะเราขอเปลี่ยนการแข่งขันนิดนึงนะครับเพราะว่านะฮะการวิ่งแข่งนะครับดูเหมือนจะติดปัญหาเยอะเกินไปนะครับเอานะฮะเราจะเปลี่ยนมาที่เกมการต่อสู้นะครับของเราฮักกี้วักกี้หลากสีตัวนี้นะครับเหล่านี้นะครับอ่ะนะครับใครเชียร์สีไหนนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจสีนั้นด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฮักกี้วักกี้สีไหนนะครับจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เกมเริ่มแล้วครับโอ้โหแล้วดูเหมือนตอนนี้ครับยังไงครับจับคู่กันแล้วหรือเปล่าเอาละครับโอ้สีเหลืองแอบตีสีเขียวนะครับแล้วสีเขียวแกก็โมโหนะครับเอาครับเปลี่ยนคู่กันไปแล้วนะครับตอนนี้ยังไงครับสีชมพูกับขาวมาทะเลาะกันแล้วขาวหายไปก่อนยังไงครับตอนนี้เหลือสีฟ้านะฮะสีฟ้าเจอคิสซี่บักกี้บิกกี้แอบเอาแล้วตบไปครับและสีแดงเหลือรอดเป็นสีสุดท้ายนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ ฮักกี้วักกี้นะครับสีแดงได้รับชัยชนะไปนะครับขอเสียงปรบมือด้วย เอาละครับโอ้โหนะก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะฮะการรีวิวนะครับฮักกี้วักกี้นะครับ v ทู นะฮะเวอร์ชั่นหลากสีเลยทีเดียวนะครับแม่ก็เรียกได้ว่านะครับอาจจะมีติดขัดขัดข้องนะฮะในเกมวิ่งแข่งกันไปบ้างนะครับพี่สมบอยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาละครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆนะครับที่ติดตามดูช่องสมบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ